วิชาหน้าที่พลเมือง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2 บายครูอุ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนรู้และทบทวนกันในเรื่องของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ 1. นักเรียนบอกความสำคัญของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจได้ 2. นักเรียนยกตัวอย่างประเทศต่างๆในการรวมกลุ่มเศรษฐกิจได้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สวัสดีครับ ในสถานการณ์ในโลกปัจจุบันที่มีการแข่งขันสูงทำให้ประเทศต่างๆ ในโลกไม่สามารถอยู่ตามลำพังได้ ดังนั้นจึงมีการรวมกลุ่มเพื่อแสวงหาลู่ทางที่จะทำให้ประเทศของตนมีเสถียรภาพ ความมั่นคง ไปพร้อมๆ กับการพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า ในขณะเดียวกันก็ยังช่วยสร้างอำนาจการต่อรองของตนให้มากขึ้น นั่นคือการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ
เพื่อนๆทราบไหมคะว่าการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจคืออะไร
การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ หมายถึง การที่ประเทศตั้งแต่สองประเทศขึ้นไป มารวมกันอย่างเป็นทางการ ส่วนใหญ่เป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเดียวกัน หรือมีอาณาเขตติดต่อกัน หรือประสบกับปัญหาที่คล้ายคลึงกัน มาทำความตกลงรวมกลุ่มกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความช่วยเหลือ ร่วมมือกัน แก้ไขปัญหา และรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน วัตถุประสงค์ของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ สามารถพิจารณาได้ 2 ด้าน คือ 1. การพิจารณาจากภายในภูมิภาค เพื่อเพิ่มขนาดของตลาด ส่งเสริมให้มีการรวมตัวทางการเมืองของประเทศสมาชิก และเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของนโยบายเศรษฐกิจและการค้าของประเทศ 2. การพิจารณาภายนอกภูมิภาค เพื่อให้ประโยชน์ในการขยายภูมิภาคให้กว้างขึ้น ลดการพึ่งพาทางด้านเศรษฐกิจ และเงินทุนจากประเทศพัฒนาแล้ว และเพื่อประโยชน์ในการจัดสรรทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ประเภทของการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจมี 6 ประเภท ได้แก่ 1. การให้สิทธิพิเศษทางการค้า เป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจระดับต้น มีการเรียกเก็บภาษีศุลกากรในประเทศสมาชิกในอัตราต่ำ เมื่อเทียบกับประเทศสมาชิกนอกกลุ่ม 2. เขตการค้าเสรี ภายใต้การค้าเสรีจะไม่มีอุปสรรคกีดกั้นทางการค้าใด ๆ ทำให้สินค้าและบริการถูกซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่างอิสระ 3. สหภาพศุลกากร มีนโยบายการค้าร่วมกันในกลุ่มเป็นอัตราหนึ่ง เมื่อมีการนำเข้าจากประเทศที่ไม่ได้เป็นสมาชิก 4. ตลาดร่วม มีเป้าหมายเพิ่มขึ้นจากการรวมกลุ่มแบบสหภาพศุลกากร คือสามารถเคลื่อนย้ายปัจจัยการผลิตระหว่างประเทศสมาชิกได้อย่างเสรี 5. สหภาพทางเศรษฐกิจ มีการรวมตัวของนโยบายทางเศรษฐกิจ เพื่อการเคลื่อนย้ายอย่างเสรีของสินค้า บริการ และปัจจัยการผลิตข้ามพรมแดน มีการใช้เงินตราในสกุลเดียวกันทั่วทั้งกลุ่มทางเศรษฐกิจ 6. กลุ่มสหภาพทางการเมือง มีการรวมกลุ่มที่มีโครงสร้างเหมือนกับสหภาพเศรษฐกิจ และประเทศสมาชิกจะต้องอยู่ภายใต้นโยบายทางการเมืองการปกครองแบบเดียวกัน
แล้วการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆ มีอะไรบ้างล่ะ
อ๋อ เรารู้ เรารู้ เราจะอธิบายให้เธอฟังนะ 1. การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจทวีปยุโรป เช่น สหภาพยุโรป The European Union หรือ EU สหภาพยุโรป เป็นการพัฒนาการมาจากการรวมตัวประชาคมเศรษฐกิจยุโรป หรือ EEC ซึ่งเป็นการรวมตัวทางเศรษฐกิจของประเทศยุโรปตะวันตก ตามสนธิสัญญากรุงโรม ปัจจุบันประกอบด้วยทั้งหมด 27 ประเทศ ได้แก่
ออสเตรีย
เบลเยียม
ไซปรัส สาธารณรัฐเช็ก
เดนมาร์ก
เอสโตเนีย ฟินแลนด์
ฝรั่งเศส
โรมาเนีย อิตาลี
เยอรมนี
กรีซ ฮังการี
ไอร์แลนด์
ลัตเวีย ลิทัวเนีย
เนเธอร์แลนด์
ลักเซมเบิร์ก มอลตา
โปแลนด์
สเปน สโลวาเกีย
โปรตุเกส
สวีเดน สหราชอาณาจักร
สโลวีเนีย
และบัลแกเรีย
จากการดำเนินงานการเป็นตลาดยุโรปเดียว ทำให้ประเทศสมาชิกประชาคมยุโรปเร่งการขยายตัวเพื่อไปสู่เป็นสหภาพเศรษฐกิจและการเงิน โดยมีการลงนามในสนธิสัญญามาดริดเมื่อเดือนธันวาคม พุทธศักราช 2534 ซึ่งมีวัตถุประสงค์ของการเป็นสหภาพเศรษฐกิจและการเงินดังนี้ 1. ให้ประเทศทั้ง 26 ประเทศมีการใช้เงินสกุลตราเดียวกัน 2. ให้มีการจัดตั้งสถาบันการเงินแห่งยุโรป หรือ EMI ขึ้นเพื่อเป็นการรับรองการจัดตั้งธนาคารกลาง ซึ่งมีหน้าที่ออกเงินตราสกุลเดียวกันในระยะต่อไป 3. ให้สมาชิกประสานนโยบายเศรษฐกิจในด้านต่างๆ เพื่อลดความแตกต่างในด้านการเงินของแต่ละประเทศ
2. การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในทวีปอเมริกา เช่น ข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ North American Free Trade Agreement หรือ NAFTA ประเทศทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกากลาง ได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันในการจัดทำข้อตกลงการค้าเสรีอเมริกาเหนือ สมาชิกประกอบไปด้วย 3 ประเทศคือ สหรัฐอเมริกา แคนาดา และเม็กซิโก โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญข้อตกลงทางการค้าเสรีอเมริกาเหนือ มีดังนี้ 1. เพื่อกำจัดอุปสรรคทางการค้าระหว่างประเทศสมาชิก 2. เพื่อคุ้มครองสิทธิในทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศสมาชิก 3. เพื่อกำหนดกลไกในการยุติข้อพิพากษาทางการค้า 4. เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกระดับภูมิภาคและระดับโลก
3. การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจในทวีปเอเชีย สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Association of Southeast Asia Nations หรืออาเซียน มีการจัดตั้งขึ้นโดยปฏิญญาอาเซียน หรือปฏิญญากรุงเทพ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 10 ประเทศ ได้แก่
อินโดนีเซีย
มาเลเซีย
ฟิลิปปินส์
สิงคโปร์
ไทย
บรูไน
เวียดนาม
ลาว
พม่า
และกัมพูชา ซึ่งเป็นความพยายามให้มีการรวมกลุ่มและร่วมมือกันเสริมสร้างให้เกิดสันติภาพ และความมั่นคงในภูมิภาค โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญของสมาคมอาเซียน ดังนี้ 1. เพื่อร่วมมือกันเร่งรัดการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ความก้าวหน้าของสังคม และการพัฒนาทางด้านวัฒนธรรมในภูมิภาค 2. เพื่อส่งเสริมความร่วมมือและการให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์ และการบริการ 3. เพื่อร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด เกี่ยวกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด 4. ให้ความร่วมมือกันในด้านการฝึกอบรม วิจัย และส่งเสริมการศึกษาด้านเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 5. เสริมสร้างความร่วมมืออาเซียนกับประเทศภายนอกอาเซียน กับความร่วมมือแห่งภูมิภาคอื่น ๆ และองค์การระหว่างประเทศ 4. ความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก Asia Pacific Economic Cooperation หรือ APEC
ความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก เกิดขึ้นจากการประชุมคณะรัฐมนตรีของประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ณ ประเทศออสเตรเลีย เพื่อตอบรับสภาวการณ์ซึ่งการเจรจาการค้าหลายฝ่ายรอบอุรุกวัย ภายใต้แกตมีสมาชิก 21 ประเทศ ได้แก่
มาเลเซีย
อินโดนีเซีย
ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์
ไทย
บรูไน สหรัฐอเมริกา
แคนาดา
ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์
ญี่ปุ่น
เกาหลีใต้ สาธารณรัฐประชาชนจีน
ไต้หวัน
ฮ่องกง เม็กซิโก
ปาปัวนิวกินี
ชิลี เปรู
เวียดนาม
และรัสเซีย
ซึ่งกลุ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิก มีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. สนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและของโลก 2. พัฒนาและส่งเสริมระบบการค้าหลายฝ่าย และผลักดันให้มีการเจรจาการค้าฝ่ายรอบอุรุกวัยประสบความสำเร็จ 3. ลดอุปสรรคการค้าของสินค้าและบริการ ตลอดจนการลงทุนระหว่างประเทศสมาชิก โดยให้สอดคล้องกับหลักการของแกต
ขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆนะคะ